ฮะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้เป็นได้ปลาเด้อพี่น้องได้ปลาขาวนี่ครับเฮ็ดไว้แล้วนี่พี่น้องสิเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยปลาครับ นี่ปลาขาวนี่ครับโอ้ยลอกหนังออกแล้วตัวงามๆพี่น้องปลาน้ำโขงเพิ่งไปใส่ได้มาครับนั่นครับ ใส่มองตัวนี้ <laughs> นี่ครับนี่ส่วนหัวมัน เดี๋ยวเอาไปต้มนะพี่น้องครับ นี่ ก่อน นี่ก็เป็นข่ากับตะไคร้ครับ โอ้ น้ำเดือดแล้ว น้ำฟดน้ำเดือดแล้วพี่น้อง น้ำร้อนแล้วค่อยเอาใส่เด้อพี่น้อง นี่ครับ เสร็จ พี่น้องนี่ครับ ทุบเปะ <laughs> นี่ครับฟัก ฟักให้ก้างมันละเอียด <laughs> ปลาขาวก้างมันหลายครับ บีบมะนาวขาดสมแบบนี้ครับ นี่ครับเนื้อปลาหลังจากที่เรา ซอยเสร็จ เสร็จแล้วครับฟัก บ่ให้มีก้างแล้วครับ ให้ก้างมุนละ <laughs> ตรงนี้คือเก่าหรออุ้ย อ่ะ จะใส่บักนาวหลายอยู่ด้วยครับนี่ โอ้ เฮ็ดเอง แซ่บเองครับขี้มือก็ได้ <laughs> ล้างสะอาดดีแล้วหรอก
เอาย้ำมาพี่
อันตัวได้ละเฮ้ออันนั้นมาน่ะ โอ้ ฮะครับติดเลยมั้งนะ บานนี้ มาคั่นครับบานนี้คั่นเนี่ยมันเข้ากันเลยครับ กับน้ำมะนาวฮะ คั่นแบบนี้ครับนี่ ขาส้ม พอได้แล้วเขาก็ ปั่นนี่เหมือนนี้ครับ <laughs> เฮ็ดเองกินกินเองด้วยครับอันนี้ <laughs> บ่ได้ใส่ถุงมือถุงนั้น แต่ว่าก็ล้างดีแล้วครับมือน่ะ นี่ครับ น้ำ น้ำที่เขาบีบออกนะครับเป็นน้ำปลา น้ำส้มนะครับนี่เนี่ย นี่ครับเทใส่ครับ พี่น้อง นี่ บ้า คนละสีกันไปเลยครับถ้าถึกน้ำอันนี้ล่ะ ปรุงนิบาดนี่
โอ้ยเผ็ดๆเลยบัด
นี่ครับ พริกป่นโอ้ข้าวคั่วเบิด <laughs> นี่ครับ นี่ครับ พอพี่น้อง น้ำปลา โอ้ นี่ครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า มา ใส่พอมันมีกลิ่น ตัดข้าวด้วยครับ หัวเปึ๊บ หอมบานนี่ ปานก้อยขี้กระป๋อมบานนี่ ทั้งผง <laughs> อืม ได้แล้วครับไปไปกินกันเลยครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับพอกับบ่าวเปี๊ยกคือเก่าครับพี่น้องครับ <laughs> อ่ะมื้อนี้เฮากับได้อันนั้น ก้อยปลาครับก้อยปลาขาวเด้อพี่น้องเฮ็ดเอง ไปใส่มาล่ะไปตั้งแต่ไปหาเองแล้วก็เฮ็ดเองครับพี่น้องโอ้ จวดๆเลยมื้อนี้ครับ <laughs> สูตรบ่าวเปี๊ยกพี่น้องครับ ผมเฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้มามามาโอ้ ข้าแต่เฮ็ดอัน ก้อยอยู่ แนวแก่เบิดพี่น้องขาขาวกับบ่มีเลย กินแต่น้ำธรรมดาก่อน คอแห้ง นี่ก็ ไปเปลี่ยนเสื้อใหม่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดลาบปลามันขาว มันกระเด็นใส่เสื้อ เอา เบิ่งครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไง อืม มีต้มสดน้ำด้วยครับมื้อนี้ อืม อืม ผักก็เป็นผักกาดหินครับ ผักกาดขาวสลัด บักเขือบักแตง อืม ใบมะกรูดครับทอด มามาพี่น้องครับ อืม อืม ผงดีครับ อืม น้ำต้มกับนัวน้ำแกงอ่ะ อุ้ย เกะกะ ใบมะกรูดทอดไว้ โดนหลายซับกรอบครับ กับลาบเป็ดใบมะกรูดครับ เข้ากันแท้ๆครับผักกาดหิน ก้อยปลา มีแดดแล้วครับเมื่อวานนี่หลังจาก ตกเบิดมือวานนี่ฝนครับ มีแต่หัวเหรอครับต้มอะต้มเอาสดน้ำนัวมัน โอ้ แซ่บคักครับ สูตรบ่าวเปี๊ยก <laughs> มีน้ำต้มน้ำแกงสดน้ำเลยนะมันเขาลองคอดี มื้อนี้บ่ได้แบบไปแล้ว ก้อยใส่มดแดง หายากมดแดงครับ เลยใส่บักนาวซะ อืมแมงวัน อืม นกกระจอกครับอยู่ข้างบน <laughs> อืม เขาท่าครับ การหิน ใส่กับลาบปลาเข้ากันแท้เลย น้ำต้มน้ำแกงกับมีแต่น้ำมันหรอกครับ ส่วนหัวมันนั่น มันเป็นก้าง <laughs> โอ้ ครับครับ บ้าน้ำต้มก็แซ่บเลยครับ แซ่บแห้งครับ ใส่กระขัน <laughs> ขันผู้ใดรำคาญกะขอโทษขออภัยหลายๆเลยครับพี่น้อง น้ำแกงนี่โอ้ แซ่บครับครับ แบบเขาปั้นเอาเนื้อปลาแล้วก็ น้ำน้ำอ่ามะนาวน้ำที่มันนั่นน่ะน้ำปลานะครับเอามาใส่ โอ้สุดยอดพี่น้อง เอา เอาไว้สักนี้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามชมคลิปของบ่าวเปียกครับพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยครับพี่น้องที่เพิ่น คอมเมนต์มา บางคนก็เตือนบางคนก็จังสั้นจังซี่เนาะก็ ขอยอมรับครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ